สวัสดีครับ ผมชื่อนายอามัล ยะระ รหัสนักศึกษา หกสามหกเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สามหก ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมจะมาพูดเกี่ยวกับคำถามที่อาจารย์ได้ให้มานะครับ โดยแบ่งเป็นสามหมวดหมู่นะครับ ก็หมวดหมู่ที่หนึ่งนะครับ ก็ผมก็เลือก เจดาตลาดแตกนะครับผม ก็พฤติกรรมของเจดานะครับ เจดาเป็นเจ้าของตลาดนะครับ เป็นคน ที่ พูดตรงๆ แล้วก็พูดแรงๆนะครับ ผมหน้าตาไม่ค่อยยิ้มแย้มนะครับ และเป็นคนที่ปากร้ายแต่ว่าใจดีนะครับผม เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ แล้วก็พฤติกรรมของคนที่โพสต์นะครับ เป็นคนที่ตัดสินคนแค่ภายนอกนะครับผม โดยไม่รู้ว่าความจริงแล้วเขาเป็นคนยังไงนะครับผม แล้วก็เอาคลิปไปโพสต์นะครับทำให้ คนอื่นก็เข้าใจผิดไปด้วยนะครับผม ต่อมาหมวดที่สองนะครับ ผมก็ได้เลือกพฤติกรรมเสี่ยงคุกพรบคอมพิวเตอร์โดย บรท โพสต์ต้องคลิกเสี่ยงคุกนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อัปโหลดรูปภาพอนาจารทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับ ในสากลโลกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรูปตัวเองหรือว่ารูปคนอื่นนะครับ นะครับผมก็เข้าคุกเน้นๆเลยนะครับผม ก็จำคุกจำคุกได้ถึงห้าปีนะครับ ปรับได้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผม ต่อมาข้อที่สองนะครับผม ตั้งตัวเป็น เจ้ากรมข่าวลือนะครับผมที่ชอบปล่อยข่าวให้บ้านเมืองเกิดความชุลมุนวุ่นวายนะครับผม มีโอกาสได้ไปนอนคิดทบทวนพฤติกรรมตัวเองอย่างเงียบๆในคุกได้ถึงห้าปีนะครับผม หรือปรับ หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็พวกที่ชอบใช้วิทยายุทธเฉพาะตัวนะครับผมตัดต่อภาพคนนู้นคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอนะครับ แล้วนำมาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมทำให้เจ้าของภาพเสียหายนะครับ อับอายนะครับผม ถูกฟ้องขึ้นมาก็ อาจจะต้องไปสงบสติอารมณ์ในคุกถึงห้าปีนะครับผม หรือ เจอปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับผม ข้อที่สี่นะครับ แอบเซฟขโมยข้อมูลของคนอื่นนะครับ และเอาไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ เพื่อหากำไรนะครับ และและเพื่อนำไปใช้กลั่นแกล้ง ถ้าถูกจับได้มีหวังถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์นะครับผมรวมทั้งตามกฎหมายนะครับ ลิขสิทธิ์และพรบคอมพิวเตอร์อย่างแน่นอนนะครับผม ข้อที่ห้านะครับ พวกที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับผม รู้กุเรื่องต่างๆนานานะครับผมให้คนอื่นเสียหายนะครับ อับอายขายหน้านะครับผม อาจจะต้องไปนั่งสลดในคุกได้ถึงห้าปีนะครับผมหรือ ปรับได้ถึง หนึ่งแสน บาท ถึงแสนบาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับผม ข้อที่หกนะครับ ก็ ผู้ที่ชอบเอา ไอ ดี หรือว่า password ของคนอื่นไปแอบดูนะครับผม ก็มีสิทธิ์ ถูกจำคุกได้นะครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับ พวกที่เห็นไฟล์งานของคนอื่นไม่ได้นะครับผมมักมือบอนนะครับ ไปลบเพิ่มเติมหรือแก้ไขเนื้อหาในไฟล์นั้น จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่สุดท้ายเกิดความเสียหายแก่เจ้าของไฟล์นั้นนะครับผม แบบนี้เจอคุกได้ถึงห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แสนบาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ข้อที่แปดนะครับ ชอบส่งอีเมลลูกโซ่โดยไม่บอกที่มาประเภทว่า ถ้าไม่ทำตามไม่ส่งต่อชีวิตท่านจะมีความตกทุกข์ได้ยากนะครับผม การส่งอีเมลโฆษณาขายของต่างๆนานาที่ผู้รับไม่ต้องการ สร้างความเบื่อหน่ายสุดแสนรำคาญแก่ผู้ได้รับ นอกจากจะถูกสาปแช่งจากผู้รับแล้ว ถ้าถูกจับได้จัดไปถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผม ข้อที่เก้านะครับ การตั้งสำนักงานข่าวเป็นของตัวเอง เช่นใน ไลน์ เฟซบุ๊ก Twitter เป็นขอกดแชร์ไว้ก่อนโดยไม่มีการเช็คข้อเท็จจริง นะครับ ข้อสุดท้าย ข้อที่สิบนะครับ การโพสต์ข้อความใดๆที่เป็นการหมิ่นเบื้องสูงหรือทำเว็บไซต์หมิ่นสถาบัน มีผลต่อ ความมั่นคงภายในราชการในราชอาณาจักร ถือเป็นความผิดร้ายแรงทั้งกฎหมายอาญาและพรบคอมพิวเตอร์ โทษจำคุกสูงสุด สิบห้า ปีนะครับผม หมวดหมู่ที่สามนะครับ ก็ผมก็ได้เลือกบทเรียนจากนกอินทรีนะครับผม ข้อคิดที่ผมได้นะครับจากบทความนี้นะครับผม หากเปรียบชีวิตของเราเหมือนกับนกอินทรีนะครับผม ก็เหมือนกับการที่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนั้นนะครับ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เหมือนกับนกอินทรีที่ยอมเจ็บจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อนะครับ คนเราก็เช่นกันนะครับ หากเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นมาได้นะครับ เราก็จะมีชีวิตใหม่ที่ดียิ่งขึ้น เหมือนกับนกอินทรีที่พร้อมจะบินทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ อีกครั้งนั่นเองนะครับผม